ช่วงรอบรั้วทั่วไทย
ในช่วงของรอบรั้วทั่วไทยนะคะก็มีเรื่องราวที่เกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจมาฝากกันด้วยนะคะซึ่งทางด้านของเศรษฐกิจประเทศไทยตอนนี้นะคะก็อยู่ในทิศทางที่ดีขึ้นก็อยากให้ประชาชนนั้นได้มั่นใจสามารถที่จะควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด -19 ได้นะคะทางด้านของนายอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังค่ะก็บอกว่าเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ที่ผ่านมาก็ทำให้เกิดผลกระทบนะคะกับทั่วทุกภาคส่วนเลยทั้งในเรื่องของเศรษฐกิจที่ถูกปิดกิจกรรมต่างๆเป็นเวลาอย่างยาวนานนะคะก็มีการลดต้นทุนการผลิตรวมไปถึงระบบสาธารณสุขด้วยการแพร่ระบาดของโควิด -19 ก็เป็นผลทำให้ประเทศของเราเนี่ยได้รับผลกระทบเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะซึ่งปัจจุบันประเทศไทยค่ะก็มีความพร้อมในเรื่องของวัคซีนเพื่อป้องกันแล้วก็สร้างภูมิคุ้มกันหมู่เพื่อให้ประชาชนเนี่ยได้มั่นใจนะคะว่าการระบาดของเชื้อไวรัสเนี่ยจะไม่กระจายไปมากกว่าเดิมแต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะในเรื่องของการทำธุรกิจต่างๆก็จะต้องมีการปรับตัวกันด้วยนะคะกรณีการติดต่อสื่อสารเนี่ยตอนนี้ก็จะทำกันแบบออนไลน์กันมากขึ้นการค้าขายก็มีการขายผ่านระบบออนไลน์กันมากขึ้นแต่ว่าก็ไม่สามารถปฏิเสธได้นะคะว่าการเปลี่ยนรูปแบบใหม่แล้วเนี่ยจะไม่กระทบต่อเศรษฐกิจซึ่งธุรกิจทางด้านการท่องเที่ยวที่ได้รับผลกระทบโดยตรงนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรงแรมร้านอาหารเนี่ยโดยปกติแล้วนะคะจะเปิดรับนักท่องเที่ยวเข้ามาในประเทศประมาณ40ล้านคนหรือว่าคิดเป็นร้อยละ12ของ GDP จากรายได้ทั้งหมดนะคะซึ่งภาครัฐเองเนี่ยก็ได้มีมาตรการการให้ความช่วยเหลือประชาชนรวมไปถึงผู้ประกอบการไม่ว่าจะเป็นมาตรการชดเชยรายได้สำหรับผู้ที่ขาดรายได้มาตรการรักษาระดับการจ้างงานชดเชยแรงงานจากประกันสังคมหรือว่าแม้กระทั่งโครงการคนละครึ่งโครงการเราเที่ยวด้วยกันนะคะก็จะเป็นตัวช่วยในการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็ดำเนินการต่อไปได้ในอนาคตนั่นเองค่ะซึ่งตอนนี้ที่เห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะคะก็คือเรื่องของโครงการคนละครึ่งค่ะในเฟสที่4แล้วเนาะก็มีเสียงตอบรับเป็นอย่างดีนะคะในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยหลังจากที่เราก็ใช้อันก่อนเนี่ยหมดไปแล้วนะคะตั้งแต่สิ้นปีที่แล้วนะคะตอนนี้ก็ได้มีการใช้กันอีกครั้งหนึ่งนะคะก็จับจ่ายใช้สอยกันแบบประหยัดมากขึ้นนะคะเพราะว่าทางรัฐบาลเองเนี่ยก็มีการช่วยออกครึ่งหนึ่งนะคะเราออกครึ่งหนึ่งแต่ว่าในครั้งนี้ให้ยอดเงินมา 1,200 บาทนะคะก็ค่อยๆทยอยใช้จ่ายกันไปก็แล้วกันนะคะไม่ต้องรีบนะคะก็จะช่วยบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายในช่วงนี้ได้ดีมากเลยทีเดียวนะคะเพราะว่ามันเป็นยุคที่ข้าวของอะไรก็แพงไปหมดเลยนะคะในช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นราคาเนื้อสัตว์นะคะหมู ไก่อะไรพวกนี้ก็แพงแล้วก็ราคาน้ำมันก็แพงด้วยไม่ว่าจะเป็นน้ำมันพืชน้ำมันปาล์มรวมไปถึงน้ำมันที่ใช้ในการเดินทางด้วยนะคะตอนนี้ก็ราคาค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะคะถ้าเกิดว่า ประหยัดตรงไหนได้ก็ช่วยกันประหยัดนะคะเพื่อที่จะเซฟตัวเองกันเอาไว้ด้วยนั่นเองนะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะฝากในเรื่องของ การป้องกันตนเองให้ห่างไกลจากโควิด -19 กันด้วยนะคะเรายังคงจะต้องปฏิบัติตามมาตรการกันอย่างเคร่งครัดนะคะเพื่อที่จะป้องกันห้อง ตัวของเราเนี่ยให้ห่างไกลจากโควิด -19 นั่นเองนะคะเอาละในช่วงนี้ค่ะให้ไปพักกันก่อนฟังเพลงเพราะๆกันก่อนสักครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะมีเรื่องราวของรู้ทันป้องกันได้มาฝากคุณผู้ฟังกันด้วยค่ะ